อันนี้เนาะอันนั้นป้าผู้ทอนฝากมาให้อันนั้นชาวเรียน อันนี้เพิ่นว่าให้ล้านเพิ่นล้านในผู้นี้เนาะ160
เออขอบใจป้าหลายๆเด้อ
เออเอา
กินน้ำ นี่เหือแสดงว่ามันกระตึก
โอ้เมฆกูจะอยู่เด้อฟังนี่เด้อ
บีบเอาแม่รถเรืออยู่ข้างนั้น
เออบอก
คนตอนนี้เขาก็อยู่ตอนสวงเดินทางกลับ เอามันตื่น ได้ยะซิดได้ ว้ายเลิกตาย ขากเลย ไป เพียงไหนเออ แล้วนั่นว่าเขาลอยน้ำ
เขาลอยหน้าไปทีแล้ว
เพียง
สวัสดีท่านผู้ชมก็มาพบกับช่อง thip channel เนาะซึ่งหลังจากแล้วงานกิจกรรมที่โรงเรียนเฮาก็ มาแวะบ้านพ่อเฒ่าเกือนเนาะก่อนที่จะกลับบ้านพ่อเฒ่าเกือนก็คือเป็นพี่น้องของป้าภูธรที่ว่าเพิ่นให้ทุนการช่วยเหลือมา300ดอลลาร์เนาะเพื่อเอาเงินมาให้หลานชายเพิ่น160แล้วก็20ดอลลาร์เพิ่นบอกว่าให้ซื้อแนวกินมาฝากพ่อเฒ่าเกือนเนาะฉะนั้นเฮาก็เลยไปบ้านพ่อเฒ่าเกือนหลังจากนั้นก็ลงเล่นน้ำเนาะพี่น้องฉะนั้นก็ไปเบิ่งบรรยากาศพร้อมๆกัน
คือเก่าเฮามันเป็นคือจังซั่นน่ะจังว่าลูกหลานนั่นแต่พูนแต่จันทู
เออ
ตั้งแต่พอมันพูน
อืม
ต่อมาเลย
อันนี้เนาะอันนั้นป้าผู้ทอนฝากมาให้อันนั้นชาวเรียน ให้ซื้อแนวกินมาให้พ่อเฒ่าแต่ว่าเขาซื้อบ่เบิดซื้อแต่88,000เหลือ 112,000ให้พ่อเฒ่า
เออ ก็แล้วแต่นะ
อันนี้เพิ่นว่าให้ล้านเพิ่นล้านในผู้นี้เนาะ160
เออ
มันบ่ติด
เงินอันนั้นไปอันเอาทรายหาเพิ่นอยู่ปากซอง
อืมแม่นละลานมันแม่นละอันนี้ ของลาน
อันนี้เฮาอันเฮาให้ตามเพิ่นให้เนาะ
ไปเอาทรายลงอยู่ปากซองแล้วก็ เราให้มาซื้ออันเขาให้นางแพ้วนะเรือจากลงทรายนะ
ก็จื้อแม่ได้มาก็ดี
โอ้ยมันสิไปไสมันอยู่ในนี่
แม่แล้วบ่ได้จื้อลูกอ้าวก็บ่เคยเห็นเขา
เด็กน้อยว่ะ
เออจริงเนาะ
เดี๋ยวเขายังทามาหลับเขาก็ทำว่ะ
อ่ะ
เออ
เออมาหาเอานี่
อันผู้อัน เอื้อยเนี่ยพัดว่า
เออขอบใจป้าหลายๆเด้อ
เออเอา
อยู่ดีมีแฮง
มาพี่อันของที่
อันนั้น ใส่อันหมูยอ
มาตอนมาผาก
หมูยองเลยเออ
หมูยอ
เออหมูยองเขาได้ยินติกัน
อันนี้อันนั้นเขา บ่ฮู้ว่าอันอีหยังก็แม่ป้าเพิ่นว่าให้ซื้อข้าวจีมาให้ก็ซื้อตามเพิ่น <laughs> แล้วก็
เอ อมาผากมาตอน
ซื้ออันนี้จักสิกินอยู่บ่แบบนี้
ว่าย
หมูยอง
ก็สิกินอยู่ติเนาะ
ว่ายกินบ่กินกันลองมึงเลยคนมันหาย
คันบ่กินเจ้าก็เกลือไก่บ่
เดี๋ยว
โอ้ทางสิ
เท่า
บ่กิน
ซื้อได้คันแบบว่า
หมูยองหมูยอง
ธรรมดาเฮาสิซื้อเป็นปลาเป็นย่างมาให้
เออเออ
ป้าเผื่อมันมาอย่ามันอันนั้น
แล้วก็อันนี้ก็นมไว้
บ่ฮู้ว่ามื้อใดสิได้มาอยู่ มาสามมา
โดย
กันแก้วพอดี
จักยามใดสิได้มา
อ้าวแนวได้ก็
เฮิงปันได้แต่ลูกก็สิได้บ้า
มาหอดมาถึงอธิภาคพังมา
เอ่อ
ร้านด้วยหอดถึงแล้วพี่ได้หับถึงมือถึงตีนเฮาละนี่ ดีมุกดีใจ
นี่เด้อเงินป้าที่ว่ามาให้ร้านที่ไปซื้อสงซื้อ
ได้มาเห็นมาโผ นี่เงินค้ำแล้วแก่ก็หอด
160 เหรียญ
ทรายก็อยู่ในนี่เอออยู่ในนี่ 160 นะ
แล้วนี่ ให้ลูกหลานให้อยู่ดีมีแห้งปักกลุ่มจุ่มเย็นขอบ่เห็นเข็นบ่ให้มีเด้อนะแต่มื้อนี้ไปเบิ่งกันแย่งกันเด้อ บ่ให้ป้าให้ทิมได้บ่เห็นพ่อเห็นแม่เฮานี่ก็สิบ่อยู่น้ำเพิงดอกปี
ได้น่ะ
เอาอีกแล้ว
2050 เขาจะ
เอ้า
เอาเลย
สิได้หนีป้า
2050
คันไปบาดนี้สิบ่ได้เห็นหน้าเห็นตาปี 2050พุ่นละเดี๋ยวนี้ก็2021เท่านั้น
เออ
สิไปช้าอยู่กับลูกหลาน
สิไป
อยู่
นานๆ
ไส
ก็ถึงเวลาแล้ว
2050พังคักๆได้
2050 เดี๋ยวนี้ 2021
เฮาได้สิฮอด
ไป
เท่านั้น
2050 บ่ดิ
ก่อนเลย
มันสิอยู่ฮอดปีได้แก้ว
มันเป็นคือจังซั่นละขอบมกขอบใจน้ำลูกน้ำหลานฮอดมือถึงที่
อยู่แต่ของหมด
บ่ว่าที่เก่าได้เว้าชั่วได้ชั่วหนึ่งก็ยังได้ร่วมกันคักแล้วก็
ไอ้แก้วก็ยังบ่หัวปัวสิไล่ไปออกแต่เฮือนมื้อใด
ความเว้าเข้าหัน
ขนาด
ไปบ่อยู่
มันก็
มานี่จักว่า
กับเซา
เข้ากันแหละว่าให้ร่วมกันใหม่
สิได้นี้จังมือได้ยังบ่ฮู้เนาะ
ไปตลอด
เห็น
คือเว้าละให้รู้จัก
เห็นได้ขี้ดินน่ะเด้ในบอลขึ้น
แต่เขานี่บ่เก็บ
เรือนชาติหลาย
รถฮะ
ก่อนเนาะ
แปลง
ตอนขึ้นรถให้
มาขึ้นตำลังนี่หรือว่าไปขึ้น
อยู่นี่มีแห้ง
ขึ้นน้ำลัง
อยู่พุ่น เอออยู่
ขึ้นตอนอันน่ะอี
โทรศัพท์
นี่
นางขึ้นเด้
โทรศัพท์อยู่
อันแม่อ้า
ข่าว
คนหลายเลยเนาะแต่บ่เห็นเลย
โตกันนี่ละแม่อ้าโตนี่ซัมพูยนี่ไปใช้กันยากมันยากเสียแต่ไทย
เด้ เออ
ถ้าจะบ่ถึงช่วงรถเลี้ยวก็รถเลี้ยวมันเหยียบ
เป็นไดอันนั้นตาลอยบ่
อยู่ดีไม่แห้ง
ถ้าเป็นรอยได้
โอ
ร้อยแค้นนี่
เออ
จับอีกกันยุบก็บ่ได้นี่
โอ้บ่
ก็สิกินที่ยังเมื่อยกินล่ะ
ลอยแต่แค้นบ่แม่นหยัง
โอ้บ่ได้เฮ็ดกายภาพบำบัดบ่เนี่ยว่าอัน
บ่ได้ไปบำบัดแต่เถื่อนะ
เนี่ยว่าเฮ็ดกายภาพบำบัด
บ่ไปทางไหนสิอยู่ในเฮือนใต้ก็สิไป
ที่กินยานี่ว่าแต่ไผเว้ากิน
ย่านี่
นับแต่ยาต้มยาลวกเขามาขาย
ใช่ปปี7 พัน 8 พันก็ซื้อได้
เจฮึบเจหอกยังก็ กินเอากินล่ะ
ซื้อกินทานกินอะไรก็ ทิ่มลงน้ำลงไหนอยู่
อืม
พักเข้าในบ่ยา ก็บ่กินก็บ่จอยนอนก็บ่เรียกนอนก็บ่จอยเห็นได้ฉันมันจังสิจอย
บ่กินก็บ่จ่อย เฮานี่นะบ่กินมื้อหนึ่งก็ลงวาบๆแล้วน้ำหนัก
เขาไม่ได้จอยได้
โอ้
กลางคืนนี่ไก่ขั้นช่องสามเสือก็มันจะแจ้งแต่ว่า เช
อืม
ยเพื่อนหนู
บ่สินอนอีก
บ่คือบ่เคลียร์มาปวดปวดอยู่แล้ว
โอ้
อืม
ยังก็ดูยังอันนั้น
จังว่ามันเป็นแนวใดแนว
แห้ง ไปวีคน
อืม
ไม่ใช่ว่าสิเตะบ้านในสนาม
คันว่ามึงสิตายก็ตายซะตัวเองว่าชิวต้องคงยากอีจัง
บ้านกะเตะยังกะเตะเบิ่นล่ะ
มึงดูพ่อ ร้านจะว่าสิเตะสิยิงเขาโก้นเลยเหรอเฮา
มันละอาจโกน
เขาให้ฮัดโกนชาวเขาไปเตะ
อันนี้ลูกสาวบ่
อัดโกนเมื่อกี้
ลูกสาวผู้
ลูกสาว
ผู้นี้ก็แม่นบ่
น้อย
อันนั้น
ผู้นี้ลูกไผ่
ลูกไผ
ลูกไผ่เขาแล้วมาอยู่นำ
เขามาอยู่แล้ว
เด็กน้อยมันออกเขา
อยู่จัก
เดี๋ยวนี้
มาอยู่
คนซั่นนี่นะ
แต่ก่อนก็สองเท่านี่แหละ
ช่องเท่านี่ละมันแล้วก็ลูกมา
โอ้
แล้วก็ลูกค่ะผัดมาซ้อนอยู่พี่มันพัวมันเมีย
อยู่นำ
แล้วมาเห็นแม่แต่ละมือแต่ละมือแล้วพากันมาเฮือนสร้างเขาก็มีแล้วอยู่ดอนเขียวผม
โอ้
กว่าเฮือนแม่ซ้ำเท่า เฮือนเขานั่น
ป้ากลัวเฮือนแม่ซ้ำเฒ่าขนาดเฮือนแม่นี่ก็1 2 3 4ห้องยังบ่รวมข้างนี่อีก
บ่
หาเช้า
ป้าตัว
มา
มันถึง 30 เสาได้เฮือน
สี่เศร้าเศร้า
ป้า
พ่อตานี่ขนาด
สองสี่ห้า
อันนี้มันสามห้อง
เสาแต่พูน
บ่ได้เฮ้ย
เนาะปกติเฮือนนี่มันสิมีแต่ข้างนี้กับข้างนี้คือใหญ่แท้
ก่อนมันสิได้เฮือนใหญ่มันเป็นแนวนี้
เศร้าเศร้า
ลูกพันหลายลูก 11 คน
แต่เฮือนใหญ่เสาไปใส่ 30 กว่า
โอ้ลูก 11ป้า
มันใหญ่ลีรอเนาะ
และใต้สองเดียว
แม่เฒ่าอันบ่แพ้ท้องบ่
อันนี้ไว้ อันนี้ไว้อันนี้ไว้
<laughs> ขนาดบ่ทันแพ้ท้องจักเทื่อนี่ยังบ่ได้ถือผ้านี่นะยังคิดพ้อเลยว่าสิถือผ้า
ก็พ่ออยู่พ่อเศร้าอยู่นั่นแหละ
โอ้
บัดแลลูกคนนี้ไปนอกขอบไผครัวมันกับบุตีเขาแล้วไปสู่ลูกหาเมียนี่แม่นเมื่อนี่ไปเฮือนลูกเอา
วียังล่ะแม่ทันบิ๊กวีบ่ ของไผอันน่ะของมึง
โดย
บิ๊กคิงยังก็หนังนี่
ที่บ้านนี่ได้จ้ะ
เอ้าอันพ่อเฒ่าแม่เฒ่ากับป้าผู้ทอนนี่เป็นจั่งใดกัน
เออ
อ่านพังเอาเว้า
พอเขานั่นเป็นลุงเฮา
แปลว่าพออันพอผู้ท่อนนั่นเป็นอายเฮาอายลูกป้าลูกลุง
อ๋อ โอ้
มันเป็นแค่อย่างสั้นนะ
หากเขานับถือหรือซ่าตั้งแต่เล่านี่ผู้อื่นแล้วเขาก็บ่นับ
บาลาแต่ว่าอยู่น้ำกันตะกี้น้อยบ่ใกล้ลายบ่เว้นความน้อยความใหญ่ความสมความหวานจะว่ากันดีเฮาก็อยู่พี่อายให้ไป มันเป็นทหาร
โอ้
อย่างสั้นนะอยู่ในบ้านในเมืองเฮาปกปักรักษา
ขันมากก็ฮอดปั๊บฮอดปั๊บแล้วแหละลุงน่ะก็ได้
ทั้งพุ่นอยู่ทางในหั่นมันอยู่ทางนอกเฮาอยู่ในคุ้มครองอยู่ใน จังว่าบ่ป้าบ่ถิ่ม
โอ้เพิ่นก็ตามดีได้อยากให้อันมาสวยอยู่นี่นะ
เพื่อแต่เฮิงเลยเรา
คะแมน
ความตั้งใจ
เว้าเนาะ
ว่าซุ้มเอื้อยนะคะให้ย่างเมื่อนี้แห้งคักเนาะเนาะ
แม่นตั้งแต่พุ่นเด้ตั้งแต่ สิลงปากเซพุ่น
ซุ้มเอื้อยพัด
จักเดือน 2-3 เดือนละ
คนเอามีพีเอาจาก
แม่น
ติดตามก็ติดตามหลังตัวก่อนนับแต่พอเขาเฮ็ด
หมดอันซุ้มน่ะก็ดี
ต่อมาแล้วก็ มาใส่โทอีโทก็มันบ่ตาย
ข่าวเศร้า
กับพิเศษแล้วให้มันตายก่อน
เฉพาะหลังใหญ่
เออ
มาจะว่า
สี่ห้องสอง
นับดูแม่นบ่
คันเทออีกเข้ามา
สามสี่ สี่ห้อง
กับผู้ที่มันสลายไปหั่นน่ะจังว่าพวกเจ้าเข้ามานี่จังว่ามันก็แนะน
สี่ห้าเศร้า
สี่
ำเป็นคนศีลคนธรรมคนหูผู้ดีอ้าวเอ้ยอย่าป้าอย่าทิ่ม
แปด 10 12
ผู้นับ
เลยเด้อ
14 15
เพื่อนนี่ก็โอ้ย
ให้หับไม่ห้องเฮาบ่มีหยังมีแต่บักพร้าว
จะเป็นสา
ห้าหลายอลิสาว
หาวนะ
แลนตีลังกาอยู่เทิง
โอ้ของพ่อลุงบ่นั่น
มันกวงกระโดดเนาะ
มะพร้าว โอ้ มะพร้าวอันนั้นบ่แม่นติแม่นบ่ตัวหลัง
บ่แล้วบักพร้าวโรงเรียนเขาโลดอันนั้น
เราเฮ็ดเป็นผักมาอยู่เด้อ
โอ้
บักพร้าวโรงเรียนมาเฮ็ดให้กินกระเทินอะไรกัน
อาๆ ได้สิมื้อเฮ็ดขนมกิน
ก็แล้วแต่ พาโรงเรียนนั่นน่ะมันของพ่อลุงป้า
ขนมเนาะไอ้แก้วเนาะ คือว่าเฮ็ดอันนั้นโอ้
นำกันหมด
ผากมาได้เด้อน้ำลมขนมค่ะ
จังว่าลูกหลานมานี่ป้าโต
เออ
บ่สิกินเผื่อสิกินเผื่อ
ขนม สิกินเผื่อ
หมอตลกคือกันใด
ดีมกดีใจลูกหลานมาเฮ็ดเอ้าเจนนอนบ่
คือบ่ให้ติได้เด้อแม่เว้าโพดอยู่ได้
เจ้ากับเฮาคือกันเฮาบ่
หลับ
โอ๊ยตอนนั้นมานะเพิ่นก็ว่าให้อันมาหาพ่อเฒ่าเกือแล้วก็จักอยู่หม้องใดเนาะ
ปลูกนะฮะ เฮาบ่ได้ เอามาขอบนะ
นั่นใช้เฮือนพอเท่าเกือนสิ
ก็มาถือเครื่องเลยเด้เขาว่า
เขาแล้วบอก
ถือเอื้อนแล้วหากบ่ถูกกันเนาะ ไปคนละประเภท
อือฮึ
ว่ามือม่านป่าโทรให้ไปรัดแต่ว่ามื้อนั้นเขาเอาไปเลยใหม่เลยแบตมืดปิดเครื่องเลย
เออได้ยินแล้วว่าอยู่ว่าสิให้อันหลานมา
เลยใหม่ค่ายบ่
มื้อนั้นนั่นผู้ใดก็สิมารับ
บ่เลยใหม่เที่ยง
เออใหม่ยังลายบ่ใหม่อันน่ะ
ก็ได้พัวพันกันอยู่กับหลานนี่
ก็พ่อมีพ่อเรื่อยๆอยู่
บ่
เออบ่ได้เอาเบิกเลยเนาะบางทีแลน
มื้อนั้นข้อยลมกับไผเนาะ
หึ
อีกคนหนึ่งน่ะสิมารับมื้อนั้น
ใหม่อันนั้น
จังหวะเด้อ
บ่แม่นบ่กับ หัวหน้าประถมเขาเว้าเขาได้เว้ากันว่าร่มได้เว้ากัน
บ่หัวหน้าประถมนี่เราก็ติดต่อได้แต่ก่อนหั้น
ติดต่อมาชื่อนี้
ลมหายใจ
นี่หน่อยก็ยางเขาแล้วกันสิ
สู้ชีวิต
แต่ว่า มีรถบ่จักอยู่ลงบ่มี
อ้าวดิ้งหน่อยเขาลินน้ำ เอ๊ะเหือแสดงว่ามันก็ตื้นเติบเนาะอันนี้เนาะ ไม่ได้ดิ้งหน่อยเขาลินน้ำเนาะ
โอ้ยตื่นนี่คือว่า หรือว่าเขาจองเหือหรือเขาลอยน้ำวะ
ว่าได้สิโดดสิรถ งานเขาข่อยแล้ว
เออเขาลงลินน้ำได้ไปตั้งอยากลงอันเก็บหอยเนาะ
บ่แล้ว บ่
ต้องอาบน้ำจังเมื่อกัน
เอาเจ้าคือว่าเป็นคนส่วนบ่แม่นบ่
ต้องอาบน้ำก่อนจังเมื่อ
เรา
เป็นตะ
ไม่หอน
ซื่อๆ
ขากได้
นี่
โอ้เบรกบ่อยู่เด้อข้างนี้เด้อ
บีบเอาแม่รถเหืออยู่ข้างนั้น
เออเว้าไปตะคือมวนนะเลย
เออเหืออยู่นี่เนาะ
ว่าไปตะคือมวนนะเลย
เอารถได้นี่
เอาเข้าไว้บ่ถึงมองได้นี่
บ่อยู่เด้อข้าง
สองมือสองขามีหูมีตามีลมหายเขาลงอาบน้ำอยู่นี่ได้แก้ว นี่เขาใส่น้ำอยู่นี่ได้ มันไปไหนบ่เลย
เบรกบ่อยู่เด้อนี่
เขาคือบ่ได้บ่มีคนอยู่เฮือซะ
ว่าเบรก
ไปคันสิไปกับไป มันขึ้นได้บ่ล่ะ
เหือเขามันแน่นอยู่บ่แหละ มันไปมันถูกลงในมันบ่ได้
เอ้ยแก้ว ลงเสกเบิ่งดู
ใครลองนอนก่อน มันดึงเบรกมือซอยนี่บ่
เด็กหน่อยลินน้ำอยู่พุ่นน่ะ
จะอยู่ใกล้หัวรถเด้อ
เออเขาอยู่ในหัน
บ่ไล่บ่ล่ะเพื่อน
ไปรถไปรถ ไล่แฮกซิฮู
ไล่รถค่าได้ซะ
เออเขาก็อยู่ในนี่หมดสองคนบ่ได้เห็นเขา
กลัวสิจำบ่แล้ว
เอามันคือบ่คืน คนตอนนี้เขาก็อยู่ตอนสวงเดินทางกลับเนาะแล้วก็ขามบักอีกเทื่อหนึ่งเนาะแต่ว่าบรรยากาศกำลังดี ดีตอนนี้
อากาศก็ดีเด้มีอีกหน่อยลอยน้ำแช่พี่น้อง
<laughs> นี่เนาะ เฮีย แล้วก็ทางล่างนี่ก็คือแบบว่า ชาวบ้านอยู่บ่อนนี้เพิ่นก็จะใส่แม่น้ำบ่อนนี้เป็นบ่อนอาบน้ำอาบในเนาะทุกคน
หน่อยนักเรียนเขาอยู่
ม่วนขนาดแล้วก็เลยแบบว่าสิลงลิ้นเนาะ
ห้ามบอด
ไอ้ดำสิลินน้ำฮะ
นี่เนาะ เอ้ยก็สิลง
เด้ สิลง ไปลงไปไอ้แก้วลงปะ
แกว่าลงวะ เอ็ดแกว่าลงแล้วบ่เปียกแล้วขับรถ <laughs> นี่เนาะเด็กหน่อยกำลังลินน้ำทุกคนว้า
เรียนน้ำพี่น้อง
ทางนั้นสักเครื่องวะ ขาบักเนาะ ป้าขางแห้งลิ
หลังจากกลับแต่มาถึงเนาะพี่น้องเนาะ
ขั้นสันเขาก็ไปทางนั้นบ่ได้บ่ ป้าเหือ
เอ๊ะมันตื่นๆหนึ่งได้เนาะนี่
อืม พิมป้าบรรยากาศดีขนาดเนาะ
บรรยากาศยามแลงเนาะพี่น้อง
ตื่นบ่ มึงลงแล
ไอ้ดำลงแล้วสิลงกำลังไอ้ดำ
ลง ดำกะฮักเข้าๆนี่
สูจ้ะ
เออไอ้แก้วเจ้าสิบ่ลงแม่นบ่
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แม่น้อง dream channel เลยเด้อ
เจ้าสิบ่ลงแม่นบ่
บ่
ตะเวนกำลังสิตก ลงไหมตาย ลงไหม ปุ้มเลิกวะ
ล้างตีนก่อน
สิลงยังหลางตีน
ลงพร้อมกันแล้วแก้วจ้ำให้ก่อน
<laughs> แล้วว่า เอาเครื่องเอามาแล้วก็ลอกรถ <laughs> ป้าปั้นลิน เป็นดาสิไปใส่ อาบน้ำ <laughs> ดา หัน ไปนำกัน <laughs> แพนด้า
มันบ่เลิก
มา อีล่ามีห้อยทรายบ่
บ่
บ่มีล่ะ
โอ้ยเพื่อนบ้านเฮายังไงกว่านี้
นี่แต่ เอามันตื่น ด้าเยสซิด้า ไปพี่ไปพี่มาขึ้นมาขึ้น เอาไปแล้วกันป้าน่ะอยากไปแล้ว อันนี้คือ ชีวิตบ่มีหยังแน่นอนเนาะพี่น้องแบบว่าเฮาหากันแล้วเวียกมา กะ ยังบ่ทันได้ขำปานใดกะ มีเวลาหน่อยนึงมาลิ้นผ่อนคลายเนาะ บรรยากาศมันดี กันนะ ตายเลยคุณบอนนั้นเขาขี่เหือ คุณ ไปล่ะ น้ำขาหูปะ ฮะ มัน ไปได้ด่าพี่ เพิ่นไปแล้ว โอ้น้ำตื้นๆหนึ่งน้อยแก้วเนาะ น้ำตื้นๆหนึ่งทุกคน เพียงขา <laughs> เอา ฮะ มันหักลงมาเองด้าพี่ด้า มันเลิกกันยังลงมาว่าพี่ แพนด้า เห็นแต่หัวพี่ ด้า พี่ มันไล่น้ำหนามบ่ ไป เฮ้ย ขึ้นบ่ด่ามึงนะ ขึ้นไปอยู่ทางไป เอาแพนด้าขึ้นก่อนเนาะทุกคน ว้ายเลิก อะ อะ เห็นไหมทั้งนะ สิทธิ์แหละ พูนตายครับทุกคนอยู่พูน พูน ฝากเนาะ เห็นยังคะนะ
นะแก
เอออย่าว่างมหอย ใส่ บ่เลิกน้อยแก้วเนาะ พูนตาย ขากเลย ลอย ลอยแข็ง น้ำตื่นๆคนนะ เซ่ เมื่อยเพียงไหน เพียงไหนเอิก พูนทีมนั้น เขาสิไปทางผุนเนาะเพิ่นนาดา มีเหือใช่ ตื่นบ่
ออกไปออกไป
โอ้เขามาเห็ดยังอยู่พุ่นคือหลายคนแท้
เอาหินบ่
โอ้เพิ่นอาศัยอยู่นี่ไปก่อเฮือนบ่ โอ้สบายเนาะ บ่ต้องซื้อ
ใช่บ้าพี่
บางทีก็มาเอาอยู่ที่ใช่
<laughs> ค่ารถนะที่มาอยู่พี่ กับขาเสือ โอ้แพนด้ายืนถ่ายอยู่พุ่น โอ้ขาแข้งทุกคน
หนาวเนี่ย
เบิ่งเนาะ ลองให้นาเปื่อยเบิ่ง ย่างอยู่
มึงได้คนตาปลอมเหีย
เดี๋ยวคนตาฟองก็เหีย
อย่าว่ามันเลิกเด้อ
เลิกได้
ใช่
เลิกได้นางไหม
ยังเอ๊ะเล็กหน่อยอยู่นี่ ป้า ล่ำเซ่เด้อนี่พี่น้อง ล่ำเซ่เนาะบอลที่เฮา เดี๋ยว
ต้องน้ำ
สไตล์ แนวนั้นว่าเขาลอยน้ำ
เขาลอยน้ำไปสิแล้ว
เนี่ย หลอกปะ หลอกอยู่ซ้ายแป๊บน้อยๆเนี่ย มันก็สิเลิกลงเรื่อยๆเนาะทุกคน
เบิ่งเด้อ
โอ้หลอกได้เนาะเริ่มเลิกเที่ยงนี้อันนี้ยืดเลย เอาไปบ่ได้เด้อ
เออเลิกเนาะเลิกเนาะ
เลิก อ๋อเลิก เออเลิกเนาะเอ้าแล้วผู้นั้นยื่นจังได เอาผู้นั้นยื่นนะได้สั่งยื่นขี้ดินบ่ขนาด เอาคือยื่นได้
เดี๋ยวกล่องเขียวด้วยนะ
มาตื่นมาทางนั้น ทางนั้นตื่นบ่
เออตื่น
เอามาแน่
อ่า
อันนี้บ่แม่นว่าเศร้าถ่ายคลิปเนาะพี่น้องมาฮอดเฮือพอดีว่าแบตมืดเนาะแบต GoPro มืดก็เลยบ่ได้ถ่ายต่อเนาะคันสิไปเอาโทรศัพท์มามันก็ไกลเนาะพี่น้องแบบว่าหลังจากแบบโทรศัพท์GoPro ปิดเนาะบรรยากาศคือคืนขนาดแบบเด็กน้อยลิ้นเฮือแล้วก็เฮาก็ขึ้นไปโยมเนาะแล้วบ่อนนั้นมันเป็นบ่อนที่น้ำลึกขนาดเนาะแล้วก็ม่วนดีเนาะ <laughs> บางคนก็จะสิจมน้ำก็มีเนาะมื้อนั้นแต่ว่าเด็กน้อยเขามักลิ้นเนาะเขาอั่นแบบ อยู่กับแม่น้ำเนาะแก้วเนาะมันก็แบบว่า <laughs> บางคนก็สิ้นแบบแต่บ่มีไผจมน้ำดอกแบบเวลาคนที่จมยังเขาก็สวยกันเนาะมีหลายคนเล่นนำกันเนาะอันนี้ก็เป็น
น้ำมันก็ตื้นเนาะ
บางบ่อนน้ำบางบ่อน
บางบ่อนก็เลิก
เลิกเพราะว่าเขาไปจกเอาทรายเด้มันจึงเลิกบ่อนนั้นฮะบ่อนที่ขี่เรือเนาะอันนี้ก็คือภาพบรรยากาศที่ว่ามาฝากท่านผู้ชมเนาะซึ่งอันนี้ก็ ขอบคุณป้าพูทรหลายๆเด้อที่ว่าให้ทุนการช่วยเหลือแล้วก็ขอบคุณเนาะทุกคนที่ผ่านมารวมทั้งงบประมาณที่เหลือจากสุดก่อนที่ว่าช่วยเหลือเนาะแล้วก็อันนี้ก็เป็นคลิปที่ว่ามาแวะบ้านญาติเพิ่นเนาะบ้านญาติป้าพูทรเนาะแล้วก็เอาเงินที่เพิ่นฝากมาให้กับญาติเพิ่นแล้วก็เพิ่นก็มีส่วนหนึ่งให้ทิปแต่ว่าเบิ่งในคลิปต่อไปเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย